หาหาอะไรมาใส่ก่อนเร็ว มันอ้วนจริงนะ มี มันก็มันโดนเหยียบอ่ะ งูมี พิษนะ งูแสงอาทิตย์นั่นน่ะเอ้า ไม่ทั่วหรอ ไม่ทั่วหรอ
เป็นยัง
รถถึงพลาดมาเหมือนเอฟเฟกต์ เมื่อวานที่สาซื้อดินให้ รถลืม ผมนี่จะไป เขาก็เทลงตรงนี้ จะโดดลงไป
อันนี้อะไร เสียงอะไรน้ำมันเหรอ
เฮ้ย นี่งู เฮ้ยไม่รู้เอามาสั่งดู งู
ตายยัง
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะใช่มันกัดได้แซมเหรอวะ
รู้สึกเหมือนจะตายแล้วนะ ตายยัง ถ้ายังไม่ตายพรุ่งนี้ค่อยลงเอง
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยครอบมันไว้เนี่ยเอาเนี่ยครอบมือไว้
งูอะไรอยู่นี้วะ แล้วมาได้ไงอ่ะ แล้วมันฉกไอ้แสบเปล่านี่ เฮ้ย ยี่ขนลุกว่ะ งูอะไร เอฟ ซี มันคืองูอะไรอ่ะ แล้วมาได้ไงอ่ะ
ถ้ามันเลื้อยช้าแบบนี้แสดงว่าเป็นงูมีพิษนะ
งูมีพิษ มันคืองูอะไรอ่ะ
ต้องระวังด้วย
เออแต่ว่ามันเรืองแสง
หางสั้นๆแบบนี้งูมีพิษแต่เหมือนโดนเหยียบปะ
เนี่ยดูดิ มันมีพิษไหม
มีพิษสิงูแบบนี้ คิดว่านะ
แต่เหมือนมันโดนเหยียบหัวเนี่ยเห็นไหม
ต้องระวัง
มีเลือดด้วยหัวมันอะ
เต็มเหยียบแน่เลย
มันโดนไอ้แซมจัดการแล้วอะ
ไม่โดน
มันมีพิษไหมอ่ะอ๋อไม่มีพิษ
ไม่มีพิษเหรอ
เออ
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอ้
เออมันจะตายแล้วแหละ มันอ้วนจริงนะ
อ้วนดีเนาะมันน่าจะกินหมด
มี
เต้เต้เอาไปปล่อยไกลๆเถอะขอร้อง
งั้นหาหาหาอะไรมาใส่ก่อนเร็ว
ใช่ไหม ไม่มีพิษชัวร์ป่ะ มันไม่ฉกนะ
ฉกดิ
เอา เดินเข้าไป จับได้ไหม
ทำไงอ่ะ แบตก็จะหมดพี่น้องแบตมีสองเปอร์เซ็นต์เองเนี่ย ทำไงดีอ่ะ งูแสงอาทิตย์สามารถกินลูกงูเห่าได้ ค่ะไม่อันตรายโอ้ยเนาะ จะเป็นลบค่อยย่านงู เอามาเสือยังวะให้ได้ล่ะ แต่ว่าก็ยังมันถึงเหยียบเลยพี่น้อง ถึงเหยียบมากเลย เนี่ย มันปากมันมีเลือดเลย มันก็มันโดนเหยียบอ่ะ
จะรอดไหมอ่ะ สงสารอ่ะ
ไม่มีมันจะว่าจะมาไล่
แต่มันตัวอ้วนดีเนาะ
นิดเดียว
เอามา
ไปทิ้งฝั่งไหนอะ
เต็งเขี่ยเข้ามาในนี้หน่อย เอามา
ไปเข้าไปเข้าไป เออ
เอาไปไหน
ทิ้งเข้าไปป่าฝั่งนู้น
ทำไมงูอะไรหรอมันคืองูอะไร
งูแสงอาทิตย์เขาว่ามันกินลูกงู
เหรองั้นก็ต้องเลี้ยงมันไว้สิเพราะว่ามันกินงูเห่า ใช่ปะ เอาไว้ในป่านู่นเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเอาเอาถุงไปปล่อยป่าดีกว่าแม่เสียเอานี่นี่ ใส่ถุงไปปล่อยป่าเนี่ย ตกใจเบิด พี่น้อง แซมเองเลี้ยงงูเพื่อเหรอแซม
เฮ้ยแต่ตัวมันเหลือมดีมากเลย
งูมี พิษนะงูแสงอาทิตย์นั่นน่ะเอ้า บางคนบอก ไม่มีพิษบางคนบอกมีพิษพี่น้อง ถ้าข่อยเชื่อผู้ใด ผู้เจ้านี่ ตกลงข่อยควรจะเชื่อผู้ใดดี
เอ็งดู
เลือดเต็มเลยอ่ะ
เนี่ย น้องน่าจะไม่รอดหรอก
เออ
สงสารน้องจังเลยอ่ะหนาวก็หนาว
ไอ้นี่มันเป็นอะไรมันวองวองวะ มันอินดี้วองหรือเปล่าไหม สิ่งไม่กล้าเข้าพี่แซม เนี่ยแซมไม่นิ่งเพราะว่า สิ่งเขามาเอาหญ้าให้ก่อนนะ แล้วเขาอิ่มนะ งูหัวแตกทำแผลไหม ก็ โอ้ งานเป็นยังไงพี่น้อง เฮ้ยเปิดพัดลมให้นะอากาศมันเริ่ม เริ่ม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 ร้อนแล้ว แต่ความจริงแล้วงูเขาก็ไม่ค่อยเข้าใกล้คนนะ เอออย่าลืมเก็บเก้าอี้นะโซ่เขาว่าเก็บเก้าอี้ให้หน่อย เก็บเก้าอี้ให้หน่อยอย่าลืมเก็บเก้าอี้ นู่นน้อยเจอกันอีกทีสี่ทุ่มไปน้อง เมื่อยแล้ววันนี้เมื่อยแล้ว ดูมองในโซ่เลย อย่ามาไกลเลยปึ๊บปับเลย
มาทำไมคะ
ปึ๊บพับปึ๊บพับเลย อย่างเงี้ย อย่าอย่ารุนแรงแซมวู้ เขายามาให้เองอะ เปิดพัดลมให้แซมหน่อย
จับด้วย
เอาไปใกล้เลย
ไหน
เอา
สู้ค่ะจะไปจับกับคุณอ่ะไม่สู้จะไปจับกับคุณไง
จะจะถ่ายให้ดูเอา มาไปใกล้เลย เอามามามา อัดดิอัดไปดิ
อ้าว อ้าว
เฮ้ยดูสายตามองเลย เดิน เดินมองเลย
เจ้าคชสารเอ๋ย ข้ามาดี ไม่ได้ทำอะไรเจ้า
มาทางไหนก็ไปทางนั้น
เจ้าคชสารเอ๋ย ข้ามิได้ทำอันใดเลย
เออจะจะยี่สิบนาทีแล้วจะลงไลฟ์
ดีกว่า อ่า นะ
โอเคนะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เจอกันที่สี่ทุ่มนะครับผม สวัสดีครับ